เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่ ยี่สิบสาม ไปเซียงซิ่วนั่งลงบนเก้าอี้ แล้วเริ่มเขียนวิธีทำอาหาร แม้ในใจยังคงตื่นตระหนกกับเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่หาย หญิงสาวรับรู้ได้ถึงสายตาของพระเอกที่จับจ้องมองมาที่นางไม่วางตา จึงพยายามเขียนออกมาให้ดีที่สุด กว่านางจะเขียนเสร็จ เหงื่อเม็ดโตก็ผุดขึ้นบนหน้าผาก จากนั้นหญิงสาวก็เอ่ยขึ้นมาว่า นอกจากวิธีทำอาหารแล้ว เดี๋ยวข้าจะปรุงอาหาร แล้วฝากคุณชายซ่งกลับไปให้ซ่งฮูหยินด้วยดีไหมเจ้าคะ คงไม่เหมาะนัก แผลของแม่นางไปยังไม่หายสนิทดีเลย ซ่งเจียวเย่ขัดขึ้นด้วยความกังวล เขาไม่ได้พยายามทำตัวมีมารยาท แต่เขาไม่อยากให้นางต้องออกแรงมากจนเกินไป แต่ไปเซียงซิ่วตัดสินใจแล้ว นางยอบตัวทำความเคารพ แล้วเดินออกจากห้องไปทันที หลงเหิงเองก็อยากจะทักท้วง ทว่านางออกไปก่อนที่เขาจะห้ามปรามได้ทัน ลี่อ๋องได้แต่ขมวดคิ้วหน้าเครียด หันไปสั่งการซูเอ๋อ เจ้าไปกำชับพวกในโรงครัวด้วย ให้ดูแลนายหญิง อย่าให้บาดเจ็บได้ ขอรับ บ่าวคนสนิทรับคำ รีบตามไปเซียงซิ่วไปทันที เพียงไม่นาน ซูเอ๋อก็กลับเข้ามา แล้วรายงานว่า นายหญิงจัดเตรียมอาหารให้เรียบร้อยแล้ว นายหญิงอยากทราบว่าคุณชายซ่งจะรับเดี๋ยวนี้เลยไหมขอรับ ข้าจะนำกลับเดี๋ยวนี้ล่ะ ข้า ซ่งเจียวเย่ยืนขึ้น เพื่อเอ่ยลาหลงเหิง แต่ก็กลัวว่าจะเสียมารยาท จึงได้แต่อ้ำอึ้ง หลงเหิงเห็นท่าทางอีกฝ่าย ก็เข้าใจดี เพราะทั้งสองเป็นสหายกันมานาน อีกทั้งเขารู้ดีว่ามารดาของซ่งเจียวเย่ให้ความสำคัญกับการกินขนาดไหน จึงโบกมือให้สหาย เพื่อจะบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าอีกฝ่ายจะรีบกลับ ไปเซียงซิ่วตื่นเต้นทีเดียว เมื่อรู้ว่าซ่งเจียวเย่จะมารับห่ออาหารที่นางเตรียมให้ด้วยตนเอง จึงรีบออกไปยืนรอด้านนอก เนื่องจากหลงเหิงรับรู้เรื่องนี้แล้ว เท่ากับว่านางไม่ได้ลอบทำอะไรลับหลังเขา หญิงสาวหันไปมอง เห็นเสี่ยวซือเดินตามหลังมาติดๆ จึงพูดว่า เสี่ยวซือ ข้าควรจะโรยผักชีเสียหน่อย เพื่อเพิ่มรสชาติ แต่ข้าดันลืมเสียนี่ เจ้ากลับไปนำมาให้ข้าสักหน่อยสิ เร็วด้วยนะ เสี่ยวซือไม่ได้สงสัยในคำสั่งของเจ้านาย จึงรีบวิ่งไปที่โรงครัวทันที ทั้งที่จริงแล้วสาเหตุที่ไปเซียงซิ่วสั่งเช่นนั้น ก็เพราะนางเห็นว่าซ่งเจียวเย่เดินมาแล้ว ฝ่ายซ่งเจียวเย่เมื่อมองมาแต่ไกลแล้วเห็นไปเซียงซิ่วยืนอยู่เพียงคนเดียว หัวใจพลันเต้นโลดขึ้นมาทันที เขาจึงหันไปสั่งบ่าวรับใช้ที่เดินตามมาด้านหลังเช่นกัน เจ้าไปรอข้าตรงโน้น บ่าวรับใช้รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่ไม่อาจพูดอะไรได้ นอกจากทำตามคำสั่ง ซ่งเจียวเย่ประหม่าจนฝ่ามือชุ่มไปด้วยเหงื่อ ขณะที่เดินเข้าไปใกล้นางมากขึ้นเรื่อยๆ ทว่ายิ่งใกล้ ความลังเลในใจก็ยิ่งมากขึ้น จนแต่ละก้าวเชื่องช้าลง หญิงสาวจึงเดินมาหา ยื่นห่ออาหารให้ แล้วยิ้มอย่างเขินอาย คุณชายซ่ง ทที่จริง ข้าปฏิบัติต่อท่านต่างไปจากผู้อื่น ข้างในหอนี้มีอาหารพิเศษที่ข้าตั้งใจทำเพื่อท่าน เมื่อได้กิน ท่านก็คงเข้าใจ ซ่งเจียวเย่รับห่ออาหารมา จ้องมองนางอย่างงุนงง กว่าจะรู้ตัว หญิงสาวก็หันหลังเดินจากไปไกลแล้ว ขณะเดียวกัน เสี่ยวซือก็เดินกลับมาพบเจ้านายของตัวเอง ระหว่างทางพอดี นายหญิงเจ้าคะ นี่ผักชีที่ท่านต้องการเจ้าค่ะ คุณชายซ่งนำอาหารกลับไปแล้ว พวกเราก็กลับเรือนกันเถิด อ้าว เหตุใดคุณชายซ่งจึงรีบร้อนนัก หลังจากซ่งเจียวเย่เหม่อมองไปเซียงซิ่วจนอีกฝ่ายเดินหายลับไปจากสายตา เขาก็รีบออกไปขึ้นรถม้า แล้วเดินทางกลับจวนตัวเอง ขณะที่อยู่บนรถม้า ชายหนุ่มก็เปิดห่ออาหารออกดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากรายการที่เขียนไว้บ้าง เขาเห็นอาหารพิเศษหนึ่งอย่าง นั่นก็คือขนมสองชิ้น เขาหยิบขึ้นมาดูอยู่นาน ก็ยังมองไม่ออกว่ามันพิเศษอย่างไร จึงส่งเข้าปาก ทันทีที่กัดขนมคำแรก ใบหน้าชายหนุ่มก็แดงระเรื่อ แววตาเป็นประกาย หัวใจเต้นรัวเร็ว ราวกับจะหลุดออกมาจากอก ขนมนี้เมื่อดูจากภายนอก ช่างแสนธรรมดา แต่ส่วนประกอบด้านในนั้นทำมาจากหัวใจของสัตว์ชนิดหนึ่ง ความหมายที่หญิงสาวต้องการบอกนั้นชัดเจนมาก นางต้องการมอบหัวใจให้กับเขา ยามนี้ชายหนุ่มเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของนางแล้ว รวมไปถึงตอนที่นางกระซิบข้างหูเขาว่า ขอแค่ท่านไม่เป็นไร การที่นางออกมาขวางทางอาวุธ เพื่อปกป้องเขา แววตาอ่อนโยน สองแก้มที่แดงระเรื่อ เมื่อได้พบเขาอีกครั้ง ทุกการกระทำของนางบ่งบอกว่านางมีใจให้ เขารับรู้แล้ว ตามปกติแล้ว เขาคงคิดว่าผู้หญิงที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ ช่างไร้ยางอาย นางกล้าให้ท่าชายอื่นได้อย่างไร ในเมื่อเป็นอนุคนหนึ่ง แต่ถ้านางมีใจให้ชายอื่น เพราะท่านอ๋องปฏิบัติต่อนางไม่ดีเล่า นางเพียงแค่ต้องการเผยความรู้สึกของตัวเอง ให้เขารับรู้ ไม่ได้จะมาทำอะไรเขาเสียหน่อย แล้วตัวเขาล่ะ หัวใจของเขาบอกว่าอย่างไร ซ่งเจียวเย่กินขนมอีกชิ้น โดยแทบไม่รู้รสชาติ จากนั้นก็ถอนใจยาว ไม่ว่าจะอย่างไร อนาคตของพวกเขาทั้งสองก็มืดบอด ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะนางเป็นภรรยาของหลงเหิง สหายรักของเขา ถ้าหลงเหิงไม่สนใจใยดีนางสิ เขาคงจะขอนางจากหลงเหิงให้จบปัญหาไป แต่เห็นได้ชัดว่าหลงเหิงก็ปฏิบัติต่อนางแตกต่างจากคนอื่นๆ หากซ่งเจียวเย่เกิดมุทะลุ ชิงหญิงที่อีกฝ่ายรักไป ความสัมพันธ์ของเขาและสหายก็คงต้องจบลงไปด้วยเช่นกัน ซ่งเจียวเย่ปิดห่ออาหารลงตามเดิม แล้วค่อยๆหลับตาลง เขารู้สึกเหมือนกำลังจ้องมองหิมะที่กำลังละลาย ก่อนที่จะมีโอกาสได้อวดความงามต่อสายตาใครต่อใคร เขาเสียใจจริงๆ แต่คงไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ไปเซียงซิ่วได้แต่รอคอยคำตอบด้วยความกระวนกระวาย เมื่อนางต้องมาอาศัยในร่างตัวประกอบหญิงเช่นนี้ นี่ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่สองที่นางสารภาพรักกับชายหนุ่ม ไปเซียงซิ่วเครียดและมีอาการวิตกกังวลจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ตอนที่อยู่ในยุคปัจจุบันนางนับว่าเป็นคนใจเย็นพอสมควร แต่เมื่อต้องมาอยู่ในยุคนี้ อยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย อยู่โดยที่ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง หญิงสาวจึงพบว่าเรื่องเพียงเล็กน้อยก็สามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจนางได้แล้ว วันแล้ววันเล่าที่ไปเซียงซิ่วพยายามทำตัวเองให้ยุ่ง ใช้เวลาให้หมดไปกับการจัดการเรื่องต่างๆในจวน ฮูหยินผู้เฒ่าพอใจในความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นของนาง หลงเหิงมาหานางสองครั้ง เขาเพียงมานั่งในเรือนนางอยู่พักหนึ่ง แล้วก็จากไป หญิงสาวไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งเขามาหานางเพียงเพื่อจะบอกว่าเจอตัวญาติผู้พี่ของนางเอกแล้ว ชายผู้นั้นโดนทำร้ายปางตาย นางนิ่งฟังด้วยความประหลาดใจ ทำไมพระเอกถึงมาบอกเรื่องนี้กับนาง หรือเขาจะรู้ว่านางมีส่วนรู้เห็นเหตุการณ์วันที่คุณหนูหลินหนี ไปเซียงซิ่วอดตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวไม่ได้ เพราะพระเอกไม่ใช่คนที่ควรจะเป็นปฏิปักษ์ด้วย คืนนี้อากาศค่อนข้างเย็น หญิงสาวพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง ไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ เช้าวันรุ่งขึ้น นางรู้สึกเจ็บคอ เหมือนจะไม่สบาย และวันนี้เองที่ตระกูลซ่งให้คนนำกล่องอาหารมาคืน ข้างในมีของตอบแทนใส่แทนที่มาด้วย เมื่อนางเปิดกล่องก็พบขนมชิ้นหนึ่งอยู่ในนั้น ไปเซียงซิ่วจ้องมองขนมในมือ นางกำลังจะได้คำตอบแล้วใช่ไหม หญิงสาวกัดคำแรกเข้าปากทันที นายหญิง อย่าพึ่งเจ้าค่ะ ของว่างพวกนี้เข้ากันดีกับชาร้อน ขณะที่พูด เสี่ยวซือก็หันไปรินน้ำชาให้เจ้านายของตน เมื่อหันกลับมาอีกครั้ง สาวใช้จึงเห็นอีกฝ่ายน้ำตาเอ่อคอ ขณะที่มองขนมบนโต๊ะอย่างนิ่งเงียบ สีหน้าไปเซียงซิ่วดูเปล่าเปลี่ยว อ้างว้างและเจ็บปวด นายหญิง เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ เสี่ยวซือถามด้วยความตกใจ ทว่าไปเซียงซิ่วไม่พูดอะไรเลย ยามนี้นางไม่สามารถหาคำพูดได้สักคำ หัวใจนางสิ้นหวัง ความพยายามของนางไม่เป็นผล หญิงสาวรู้สึกหมดที่พึ่ง ทุกอย่างชัดเจน ไม่มีสิ่งใดอยู่ในขนมนี้เลย ทุกชิ้นมีแต่ความว่างเปล่า เหมือนชีวิตของนางตอนนี้ จากนี้ไปนางคงต้องพึ่งพาตัวเอง เพื่อเอาชีวิตรอด ภายในจวนนี้เพียงลำพัง ในโลกที่ไม่คุ้นเคย ในสถานที่ที่ไม่ใช่ที่ของนาง แล้วนางยังจะหาความหวังได้จากที่ไหน ความคิดมากมาย วนเวียนอยู่ในหัว สุดท้ายก็กลายเป็นความว่างเปล่า รอบตัวเริ่มพร่าเรือน เสียงตะโกนของเสี่ยวซือ พันห่างไกลออกไป ขณะที่หญิงสาวทิ้งร่างทรุดลงไปกองกับพื้น แย่หมัวหมัว แย่หมัวหมัว ตามหมอเร็วเข้า นายหญิงเป็นลม เสี่ยวซือตกใจมือไม้สั่น รีบวิ่งออกไปตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แย่หมัวหมัวเองก็พลอยตกใจตามไปด้วย อนุซิ่วเพิ่งจะหายดีได้ไม่นาน จู่ๆก็ล้มพับไปอีกแล้ว บ่าวผู้เฒ่ารีบส่งคนไปตามหมอ และให้คนไปรายงานท่านอ๋อง ในเวลาเดียวกัน หลงเหิงกำลังสนทนาจิบชาอยู่กับซ่งเจียวเย่ คุณชายซ่งเอ่ยขึ้นมาว่า
จี้จางซูกำลังส่งคนออกสืบเรื่องโจรป่าที่จับตัวเขา เจ้าต้องระวัง อย่าหลงเหลือหลักฐานใดๆให้เขาตามมาได้ พวกนักล่าค่าหัวมืออาชีพยังสืบไม่ได้ นับประสาอะไรกับเจ้ากระจอกนั่น
หลงเหิงเอ่ยเสียงหยัน รังสีอำมหิตแผ่ซ่าน จนซ่งเจียวเย่เย็นสันหลังวาบ พลางคิดว่าหากอีกฝ่ายไม่ยอมอ่อนลงสักนิด หญิงที่ไหนจะรับได้ หากหญิงบอบบางคนนั้นเห็นท่าทางแบบนี้ของหลงเหิง นางจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ขณะที่ซ่งเจียวเย่กำลังครุ่นคิดอยู่ บ่าวรับใช้อาวุโสก็เข้ามารายงาน ท่านอ๋องเจ้าคะ มีบ่าวรับใช้มาส่งข่าวว่าจู่ๆอนุซิ่วก็เป็นลมหมดสติไปเจ้าค่ะ มือที่ถือถ้วยชาของซ่งเจียวเย่สั่นระริก ชาร้อนในถ้วยเกือบครึ่ง กระชอกรดมือเขา แต่ชายหนุ่มเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย ความเจ็บปวดนั้นกลับไปอยู่ที่หัวใจ เขาได้แต่นั่งนิ่ง พยายามทำตัวให้เป็นปกติ ในขณะที่หลงเหิงลุกพรวดขึ้น เดินไปทางเรือนเหมันแล้ว
ตามหมอมาดูอาการนางหรือยัง
ชายหนุ่มเดินไปถามไป มีบ่าวรับใช้ตามท่านหมอมาแล้วเจ้าค่ะ บ่าวรับใช้อาวุโสตอบ ซ่งเจียวเย่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจตามพวกเขาออกไป ด้วยเกรงว่าหลงเหิงจะเข้าใจผิด จึงรีบพูดว่า
อาจจะเป็นเพราะบาดแผลของนาง ถ้าเช่นนั้นก็เป็นความผิดข้า
หลงเหิงไม่พูดคำใด ทั้งสามเดินไปด้วยกันเงียบๆ เมื่อพวกเขามาถึงเรือนเหมัน ซ่งเจียวเย่ได้แต่รออยู่ด้านนอก ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ ตรงกันข้ามกับหลงเหิง ที่เดินดุ่มๆเข้าไปทันที ภาพที่เห็นคือ ในห้องมีขนมหล่นเกลื่อนพื้น ส่วนไปเซียงซิ่วนั้น นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง สีหน้านางดูสงบนิ่ง ทว่าซี่เซียว แม้นางจะเพียงแค่นอนหลับ แต่กลับดูเหมือนร่างที่ไร้วิญญาณ ชายหนุ่มโผไปยืนข้างเตียง ด้วยความกังวล ในใจเหมือนมีปมรัดแน่น นิ้วแกร่งลูบใบหน้านางอย่างเบามือ คล้ายรอสัญญาณตอบรับบางอย่างจากหญิงสาว กระทั่งเขาแน่ใจว่านางยังหายใจดีอยู่ จึงค่อยผ่อนคลายลงได้บ้าง ในที่สุดท่านหมอก็มาถึง เมื่อท่านหมอเห็นสีหน้าเคร่งเครียด และแรงกดดันที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวท่านอ๋อง ก็รีบลงมือตรวจอาการหญิงสาวทันที จากนั้นก็รายงานด้วยน้ำเสียงจริงจัง
นายหญิงเป็นลมเพราะมีไข้ อีกทั้งเหมือนนางจะมีเรื่องกังวลใจ นางควรจะฟื้นในอีกไม่ช้า หลังจากได้ดื่มยาและพักผ่อนขอรับ
หลังจากได้ยินท่านหมอพูด หลงเหิงก็หันไปถามเสี่ยวซือทันที
มีเรื่องอะไร รบกวนใจนายหญิงบ้างหรือไม่
หรือว่ามารดาของเขามอบหมายหน้าที่ให้นางมากเกินไป เสี่ยวซือส่ายหน้าแล้วตอบว่า ไม่มีเจ้าค่ะ ตามจริงแล้ว นางคิดว่าน่าจะมีบางเรื่องที่รบกวนใจนายหญิงอยู่ แต่นางไม่รู้ว่าเป็นเรื่องใด จึงคิดว่าไม่สมควรพูดออกไป หลงเหิงสีหน้าเคร่งเครียด แล้วเขาก็นึกบางอย่างได้ ดูเหมือนนางจะมีท่าทีผิดปกติไป ตอนที่เขาเล่าเรื่องจี้จางซูให้ฟัง คล้ายกับว่านางกำลังรอให้เขาถามอะไรสักอย่าง นางดูกระสับกระส่ายตลอดเวลา จนกระทั่งเขากลับ หรือนางจะเดาได้ว่าเขารู้เรื่องทุกอย่างแล้ว จึงคิดจะมาคาดคั้นเอาผิดกับนางอย่างนั้นหรือ ยิ่งคิด ชายหนุ่มก็ยิ่งเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ คราวหน้าหากจะพูดอะไรกับนาง เขาคงต้องคิดทบทวนให้ดีเสียก่อน ท่านหมอเขียนใบสั่งยาให้ โดยมีเสี่ยวซือเป็นผู้ไปจัดเตรียมยา หลงเหิงสั่งให้ซูเอ๋อไปรายงานซ่งเจียวเย่ถึงอาการของอนุซิ่ว ส่วนตัวเขาเองก็ไปนั่งอยู่ข้างเตียงนาง หลงเหิงตั้งใจจะอยู่เฝ้านางตลอด ในระหว่างที่หญิงสาวยังไม่ได้สติ นับเป็นช่วงเวลาที่เขาได้เข้าใกล้นาง ดังที่ใจปรารถนา และเป็นครั้งแรกที่เขาอยากดูแลใครสักคนถึงเพียงนี้ หากความคิดของซ่งเจียวเย่นั้นแตกต่างออกไป เขาได้ยินมาว่านางปกติดี จนกระทั่งกินของว่างเข้าไป เขาได้ยินว่านางร้องไห้ด้วย ถ้าเช่นนั้นอาจเป็นเพราะ เขาไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ที่เรือนเหมันต่อ จึงรีบกลับจวนตระกูลซ่งทันที คืนนั้นเองซ่งเจียวเย่ดื่มหนักอยู่คนเดียว เขาดื่มจนเหมือนกับว่าวิญญาณและตัวตนนั้นได้หลุดลอยออกไป เมาจนไร้สติ ซ่งฮูหยินเห็นสภาพบุตรชาย จึงตำหนิบรรดาบ่าวรับใช้ของเขา
พวกเจ้าดูแลคุณชายอย่างไร ให้ดื่มหัวราน้ำเช่นนี้
ซ่งเจียวเย่ได้ฟังที่มารดาบ่น จึงยิ้มให้นางอย่างขมขื่น
ข้าทำให้นางเสียใจ ข้ามันไม่มีหัวใจ ท่านแม่ หากท่านไม่เชื่อ ลองจับดูสิ จับเลย เห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ซ่งฮูหยินนิ่วหน้า นางไม่เคยเห็นลูกชายมีอาการเช่นนี้มาก่อน ลูกชายของนางนั้นแสนจะทำตัวตามสบาย แต่ไรมาไม่เคยใส่ใจเรื่องเล็กน้อย เขาไม่เคยแสดงแง่มุมนี้ออกมาให้นางเห็น นางจึงปลอบเท่าที่ตัวเองทำได้
ใครบอกลูกข้าไร้หัวใจ ลูกข้ามีหัวใจ เจ้าเลิกพูดเหลวไหลแล้วนอนซะ เดี๋ยวเจ้าก็ดีขึ้นเอง
ซ่งเจียวเย่ไม่ยอมฟัง
ข้าน่ะหรือมีหัวใจ หัวใจข้าอยู่ที่ไหน ข้า <laughs> นางต่างหากที่มีหัวใจ นางต่างหาก
เขาเดินสะดุดเท้าตัวเอง ขณะที่ระเบิดหัวเราะอย่างขาดสติ จนเสียหลักล้มลง บ่าวรับใช้รีบกรูกันเข้ามาช่วย ก่อนจะถึงกับพูดไม่ออก เมื่อได้ยินเสียงกรนเบาๆ ดังมาจากคุณชายซ่งที่นอนกองอยู่บนพื้น ซ่งฮูหยินสอบถามสาเหตุของท่าทางบุตรชายจากบ่าวรับใช้ แต่ก็ไม่ได้ความอะไร นางจึงสันนิษฐานไปเองว่าสาเหตุที่เขาดื่มหนัก คงเพราะมีเรื่องหนักใจบางอย่าง วันรุ่งขึ้น เมื่อซ่งเจียวเย่รู้สึกตัว และรู้ว่าเขาเมาไม้ขนาดไหน ชายหนุ่มก็เหงื่อแตกไปทั้งตัว เพียงแค่เขาดื่มจนเมาโดยไม่รู้ตัว ก็แย่มากพอแล้ว หากเขาหลุดปากเรื่องความลับ ระหว่างตัวเองและแม่นางไป ให้ใครรู้เข้า หญิงสาวจะมองหน้าคนอื่นได้อย่างไร ลี่อ๋องจะคิดเช่นไรกับนาง จากนี้ไปเขาจะไม่ดื่มหนัก เพื่อให้ลืมเรื่องกลุ้มใจเช่นนี้อีก ไม่มีใครคิดมาก่อนว่านางจะสลบไปถึงสองวันเต็มๆ ไปเซียงซิ่วเองก็ยังแทบไม่อยากเชื่อเลย หญิงสาวเฝ้าแต่ถามตัวเองซ้ำๆ ว่านางกลายเป็นหญิงใจเสาะบอบบางเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพียงแค่โดนผู้ชายปฏิเสธ ทำไมถึงไม่รับมือกับมันด้วยการกินเท่าที่อยากกิน และดื่มเท่าที่อยากดื่ม ในฐานะหญิงยุคใหม่ กลัวอะไรกับแค่อกหัก นางฟื้นขึ้นมาพร้อมสติที่เต็มเปี่ยม หญิงสาวก็มองถ้วยยาในมือที่เสี่ยวซือส่งมาให้ แล้วกั้นใจดื่มรวดเดียวหมด จังหวะนั้น หางตากลับเหลือบเห็นหลงเหิง นั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้อง ผมเผ้ายุ่งเหยิง สวมใส่เพียงชุดตัวในเท่านั้น พรวด แขกแขกแขก หญิงสาวสำลักยาออกมาจนหมด ไอจนตัวโยน น้ำตาไหลพราก อะไรกันเนี่ย ล้อเล่นน่ะ หลงเหิงทำหน้ามุ่ย แต่ยังไม่ขยับตัวสักนิด นอกจากจะพูดขึ้นว่า
เจ้าทำอะไรน่ะ เอาน้ำมาให้นายหญิงเร็ว
เสี่ยวซือพุ่งไปหยิบน้ำมาให้เจ้านายทันทีที่สิ้นคำสั่งชายหนุ่ม ไปเซียงซิ่วดื่มน้ำจนหมดถ้วย ก็รู้สึกเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นางรับผ้าเช็ดหน้าจากมือเสี่ยวซือมาเช็ดที่ริมฝีปาก แล้วพยายามจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ก่อนเอ่ยด้วยท่าทางที่ยังอ่อนเพลียอยู่ ท่านอ๋อง นางตั้งใจจะลงจากเตียงเพื่อย่อตัวทำความเคารพอีกฝ่ายตามปกติ
ไม่เป็นไร เจ้าเพิ่งฟื้น อย่าฝืนร่างกายเลย
หลงเหิงรีบห้าม ชายหนุ่มเห็นว่านางตกใจที่เขานั่งอยู่ที่นี่ด้วย จึงไม่กล้าขยับตัว เขารอจนกระทั่งนางหายตื่นเต้น จากนั้นก็เดินไปยืนข้างเตียง แล้วถามขึ้นว่า
เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
ไปเซียงซิ่วยังปรับตัวกับสถานการณ์ตรงหน้าได้ไม่ดีนัก ภาพหลงเหิงผมยุ่งในชุดตามสบายทำให้เขาดูดีไปอีกแบบ ดวงตาเรียวงามคู่นั้นไม่เย็นชาและไม่แข็งกระด้างเหมือนเมื่อก่อน เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้ออกจากเรือนเหมันตั้งแต่ที่นางหมดสติ เป็นไปได้อย่างไรกัน ถึงไม่อยากจะเชื่อทว่าความเป็นจริงก็อยู่ตรงหน้าแล้ว ชายหนุ่มเห็นนางยังนิ่งเงียบ ก็พูดต่อ
ในเมื่อเจ้าฟื้นแล้ว ก็กินข้าวกันเถอะ เตรียมสำรับได้
เสี่ยวซือกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกไปสั่งให้เตรียมจัดสำรับอาหาร ในขณะที่ไปเซียงซิ่วเพิ่งหายจากอาการงุนงง นางเอ่ยถามเสียงตะกุกตะกัก ท่านอ๋องยังไม่ได้เสวยหรือเพคะ
ยัง ท่านแม่ห่วงว่าเจ้าจะเป็นอะไร จึงกำชับให้ข้าเฝ้าเจ้าอยู่ที่นี่ หากมีอะไรเกิดขึ้น ข้าจะได้ส่งคนไปตามหมอหลวงได้ทันท่วงที
เขากำลังจะบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ทั้งคืนงั้นหรือ นางรู้ว่าเรือนเหมันไม่ใหญ่โตนัก ห้องเดียวที่พอจะรับรองแขกได้ก็คือห้องที่ติดกับห้องของนาง แต่เตียงในห้องนั้นแสนจะเล็ก ชายร่างใหญ่เช่นเขานอนได้อย่างไร ในขณะเดียวกันไปเซียงซิ่วก็เพิ่งรู้ว่าฮูหยินผู้เฒ่าเป็นห่วงนางเหมือนกัน ดังนั้นนางน่าจะลองสานสัมพันธ์กับอีกฝ่ายดู ในเมื่อนางต้องอยู่ที่จวนนี้อย่างน้อยก็อีกปี แต่ตอนนี้นางต้องรับมือคนที่อยู่ตรงหน้าให้ได้เสียก่อน ดูไปแล้วท่านอ๋องก็เป็นสุภาพบุรุษใช้ได้เลย เขาไม่ได้วางตัวเย็นชากับนางจนเกินไป หรือจริงๆแล้วเขาคือคนที่นางพอจะพึ่งพิงได้ แต่อย่างไรก็ตามด้วยสถานะอนุของนาง หากคิดจะพึ่งพิงเขา ก็คงต้องยอมเป็นของเขา ในฐานะของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง นางยังเชื่อว่าเซ็กควรจะมาทีหลังความรักและการแต่งงาน ยิ่งไปกว่านั้น นางเพิ่งจะอกหัก จึงไม่คิดอยากจะมีอะไรกับใครในตอนนี้ จริงอยู่ที่นางเป็นคนเริ่มหว่านเสน่ห์ให้พระรอง นั่นเป็นเพราะนางประทับใจในตัวเขาตั้งแต่อ่านนิยายแล้ว และเมื่อเจอตัวจริง เขาก็เป็นผู้ชายอ่อนโยนเหมือนที่เคยคิดไว้ไม่ผิด ความรู้สึกของนางไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่ความจริงอันแสนเศร้าก็คือ นางถูกปฏิเสธ คำตอบชัดเจน ตั้งแต่ตอนที่เขาส่งขนมกลับมาให้ เขาไม่ได้มีใจให้นาง เรื่องระหว่างเขากับนางนั้นเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่จะตามตื้อ อย่างที่มีคนเคยบอกนางไว้ เจ็บ เดี๋ยวก็ชินไปเอง แต่แหมจะขอเศร้าสักหน่อยก็ไม่ได้ ฟื้นมาก็เจอท่านเลยนะ มีเรื่องให้ตื่นเต้นได้ตลอดเชียว
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ